เบิดชัยไปเห็น บอนสีตัวหนึ่งตอนนี้มีคนกำลังตามหากันเยอะเลยนะครับ บอนสีตัวนั้นก็คือครับก็อย่างเทพอักษรานี่ตอนนั้นโอ้โหใหม่ๆนะ เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ก็ต้นใบเท่าเนี้ย มีสองใบ ป้ายชมพูนะครับ ใบเท่าเปลือกหอยเนี่ย เปลือกหอยแครงไซส์เล็กนะ 1,999 บาทโอ้ สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เบิดชัยบอนสีมาคุยเรื่องนี้ดีกว่า เบิดชัยไปเห็น บอนสีตัวหนึ่งตอนนี้มีคนกำลังตามหากันเยอะเลยนะครับ บอนสีตัวนั้นก็คือนี่เลยครับ นี่ครับบอนสีศิลาหุ้มทอง เนี่ยครับศิลาหุ้มทองคือมันมีหลายหน้าครับ เพื่อนๆพี่ๆครับคือตอนเนี้ย ผมไปเห็นในกลุ่มนะ เขาตามหากันนะครับโอ้โหแล้วยิ่งหน้าด่างๆอะไรแบบเนี้ยนะหน้าด่างๆหน้าเทพๆเนี่ยก็แพงหน่อยนะครับ1,000 กว่าบาทเลยนะ ผมเห็น 1,500 อย่างต่ำๆนี่ 1,200 นะครับศิลาหุ้มทองหน้าด่างยิ่งด่างชมพูนี่ยิ่งแพงนะครับ เห็น 2,000 ก็มีนะ 2,500 แล้วถ้าเป็นศิลาหุ้มทองแบบนี้นะครับ หน้าธรรมดาแบบนี้ก็ราคาก็ยังสูงอยู่นะ ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ500นะครับ500นี่ครับศิลาหุ้มทอง เนี่ยมีคนตามหาเยอะเลยแรกๆตอนแรกนี่ผมนี่รู้สึกว่า ผมเฉยๆนะเฉยๆกับไอ้ศิลาหุ้มทองเนี่ยไอ้คือมันสวยตรงไหนวะ มันก็ไม่เห็นสวยนะผมก็เฉยๆนะครับก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกครับศิลาหุ้มทอง แต่พอไปดูมันมีหลายๆหน้าเข้านะครับสวยนะครับก็เลยหาซื้อมาต้นแรกนี่ ได้มานี่950เลยนะต้นใหญ่อะครับ ต้นใหญ่เนาะ แต่ตอนนี้ก็หาเก็บต้นเล็กๆเนี่ยครับ 300-400นะครับเอามาลุ้นหน้า เอามาใหญ่คือเอามาใหญ่อะทุย <laughs> รอมันโตนะครับรอมันโตมันใหญ่แล้วเรามาผ่าแล้วเราลุ้นหน้าเอาเผื่อเราจะได้ติดดงติดด่างนะครับ แต่ส่วนศิลาหุ้มทองหน้าด่างต้นนี้ก็ ไปเจอในไลฟ์สดมานะครับก็เขาขาย450 บาทโอ้รีบคว้าเลยนะครับก็เลยได้มาต้นเดียว ศิลาหน้าทองด่าง นี่ครับศิลาหน้าทองอะโอ้พูดผิดพูดถูกศิลาหุ้มทองนะครับนี่ครับมีด่างด้วยเห็นไหม มีด่าง อันนี้ก็ด่างนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาคุยเรื่องอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ไม้ตัวไหนกำลังฮิตนะครับ ไม้ตัวไหนก็เลิกฮิตนะครับก็อย่างเทพอักษรานี่ตอนนั้นโอ้โหใหม่ๆนะ เป็นหมื่นนะครับเป็นหมื่นเดี๋ยวนี้ก็ ด่างๆแบบนี้ก็ 800-900 นะครับ 800-900เนาะลุ้นด่างผมซื้อลุ้นด่างตอนนั้น780อ่ะทุกคน <laughs> ก็โคตรแพงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ถูกแล้วนะครับแล้วก็ เลี้ยงยากเทพอักษรานะครับก็เลี้ยงแอบเลี้ยงยากอยู่แต่ก็โตนะ โตแบบปกติ มีเหลืองเหลืองด่างๆแต่ด่างเขาสวยถ้าด่างสวยอ่ะสวยเขาเป็นบอนกาบเนาะ แล้วก็ชมพูทวีปนี่ ตอนนั้นไปแย่ง <laughs> สวนพี่พัดพงศ์ ต้นใบเท่าเนี้ย มี2ใบ ป้ายชมพูนะครับ ใบเท่าเปลือกหอยเนี่ย เปลือกหอยแครงไซส์เล็กนะ 1,999 บาทโอ้ แย่งกันหูดับตับไหมคนเป็น 200-300 แย่งกันซื้อเบิดชัยก็บ้าด้วยนะไปแย่งซื้อกับเขาได้มาต้นหนึ่ง <laughs> โตแล้วครับตอนนี้ต้นนั้น เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ต้นนั้น อยู่ตู้นี้นะครับ เดี๋ยวพามาดู 1,990 บาทตอนนั้น โอ้เดี๋ยวนี้ชมพูทวีปถูกแล้วนะครับ ไม่กี่บาทเองนะครับ 300-400นะครับ นี่ต้นนี้เลยนี่ชมพูทวีป 1,990 บาท ใบเท่าฝาหอยอ่ะ <laughs> เล็กๆนะครับเท่าหัวนิ้วโป้งอ่ะ ก็เอามาเลี้ยงจนโตนะครับกัดสีนี่สวยนะชมพูทวีปเนี่ยครับ ก็ ติดดอย <laughs> ก็บอนสีเบิดชัยก็ติดดอยเยอะนะครับ ธาตุบางแก้วตอนนั้นนี่อย่าพูดถึงเลย ไม่มีเงินหมื่นไม่ได้จับ เดี๋ยวนี้ก็ดีแล้วเนาะ ราคาลงก็ดีนะครับ ตอนนี้ก็ยัง 1,000 2,000 800-900 มีอยู่นะครับเนาะ เอาวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ